อ่าเสร็จแล้วนะครับ กระเพราวันนี้ ทำกินง่ายๆอันนี้เหลือมาจากเมื่อวานด้วยนะครับคือจากหมูกระทะเมื่อวานนี้ เอามาทำกินใหม่ได้ ประหยัดงบประมาณนะครับอร่อยเหมือนกันชิ้นใหญ่ๆครับ คือชิ้นจากหมูกระทะนะฮะ อืม กะเพรากลิ่นไอหมูกระทะ อร่อย อืม อืมกินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไรซ์เบอร์รี่สุรินทร์นะ อร่อย ดูน่ากินอ่ะกล้องแผ่มาใกล้ๆ อืม อืม